ไม่ต้องไปเกาะลูกจับน้ำเป่าลมนะหนึ่ง
ค่ะ
ไม่เป็นไรครูอุ้มเราอยู่
เราเดินลงขาแบบ
ครูอุ้ม
ขบวนเดียวค่ะ
ครูจับเราอยู่ไง เราไปตามครูนะ
ขาลงขบวนเดียว
หนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่หนึ่งสอง ฮบ เป็นไงสำลักน้ำไหม ดีนะหนึ่ง ฮบ สำลักไหม เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันไม่สำลักน้ำแล้ว นะกับตอนที่เราเล็กๆเราสำลักน้ำอยู่อันนั้นมันเป็นเรื่องอดีตไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องวันนี้เนาะเข้าใจคำว่าอดีตไหมคะ
เข้าใจค่ะ
วันนี้สำลักน้ำไหม เราทำได้ไหม
ทำได้
โอเคพร้อมนะ หนึ่งสองฮบ โอเคตอนนี้ไม่ต้องเอาเท้ามายืนไว้บนขาครูทำขาตรงๆพร้อมนะหนึ่งสอง ฮบ เยี่ยมมากทำขาตรงๆเท้าจะถึงพื้นหนึ่งสอง ฮบ นะสำลักน้ำไหมคะ เราทำได้ไหม ไม่สำลักแล้วนะหนึ่งสอง ฮบ สำลักน้ำไหม เดี๋ยวเราปล่อยมือจากครูนะแล้วครูจะจับเราไว้แบบนี้ หนึ่งสอง ฮบ สำลักไหม เห็นไหมล่ะตอนนี้เรารู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดี
ดีขึ้นไหมใหม่อีกครั้งนะหนึ่งสองฮบ เดี๋ยวพอเราดำลงไปปุ๊บเอามือไปแตะพื้นแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาครูก็จับเราไว้เลยนะหนึ่งสอง ฮบ เป็นไงสำลักไหม เดี๋ยวเราลองบ้างเรายกขาขึ้นไปด้านหลังก่อนกางแขนไว้ นะหนึ่งสองฮบก้มหน้าลงไปเป่าลม เป็นไงลอยไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จมถ้าเรากางแขนก้มหน้าแล้วตัวก็จะลอย ฮะหนึ่งสอง ฮบก้ม นะกางแขนก้มหน้าเราก็จะลอย อันนี้เราลองดูนะ เรานั่งอยู่ตรงนี้เราเอนตัวลงมาครูแล้วก็กางแขนก้มหน้าตัวก็ลอย